สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปดูวิธีการดัดลูกลอย ชนิดนะครับของลูกลอยที่เป็นพลาสติกนะครับจากกรณีที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ เกี่ยวกับการดัดลูกลอยของคาร์บูเรเตอร์นะครับทีนี้ลูกลอยภายในคาร์บูเรเตอร์ของเรานะครับโอ้ยลิ้นคือพันกันแท้เนาะพี่น้อง FC เนาะ นะครับ ภายในคาร์บูเรเตอร์ของเรามันจะมีลูกลอยอยู่3แบบนะครับเท่าที่จำได้เด้อนะครับหนึ่งลูกลอยทองเหลืองนะครับอยู่ในรถโบราณแบบนี้นะครับในรถรุ่นเก่านะครับ จะเป็นของยามาฮ่าซะมากกว่านะ ทีนี้นะครับในเมื่อมีลูกลอยทองเหลืองแล้วมันจะมีลูกลอย เขาเรียกว่ากึ่งพลาสติกนะครับกึ่งพลาสติกกึ่งเหล็กนะครับก็คือใช้ขาตรงนี้เป็นเหล็กแล้วมาเชื่อมติดกันกับ ลูกลอยพลาสติกนะครับอันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลูกลอยทั้งตัวเลยนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้จากการที่เราดัด ขาลูกลอยนะครับถ้าเป็นลูกลอยทองเหลืองลูกลอยขาเหล็กพวกนี้เราก็ดัดได้ง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง FC นะ ดัดได้ง่ายๆเลยนะครับบางท่านอาจจะจับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับขามันก็จะบิดขึ้นนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะนะครับ นี่นะครับถอดออกมาอันนี้ถอดไม่ออกนะ อาจจะถอดออกมาแล้วดัดเนี่ยเห็นไหมไอตัวแกนยาวเนี่ยแกนตรงกลางเนี่ยนะครับตรงปลายนิ้วอาจจะ เอาไขควงกดลงไปก็ได้นะครับทุกท่านนะก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่วิธีนะครับของอาจารย์ช่างแต่ละท่านนะครับแต่ในวันนี้มีพี่น้อง FC ของเรานะครับถามเข้ามาอยากให้สอนวิธีการดัดลูกลอยพลาสติกสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำการดัดลูกลอยพลาสติกนะครับพี่น้อง FC นะผมจะพูดถึงนะครับ ทำไมเราถึงต้องมีการดัดลูกลอยถอดดีไหมไม่ถอดเนาะนะไม่ขอถอดดีกว่าทำไมเราถึงต้องมีการดัดลูกลอยนะครับพี่น้อง FC นะโดยปกติแล้วนะครับลูกลอยของเรามันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับสมมุติว่ามันตั้งอยู่กับตัวรถ พอน้ำมันเข้ามาปั๊บนะครับน้ำมันออกมารูตรงนี้นะครับรูเข็มลูกลอยตรงนี้น้ำมันลงมาภายในถ้วยห้องคาบูห้องลูกลอยนะครับทีนี้ นะครับน้ำมัน นะครับน้ำมันภายในห้องลูกลอยนะครับถ้ามันเยอะขึ้นมานะครับมันก็จะดันลูกลอยขึ้นไปนะครับพอมันดันลูกลอยขึ้นไปปั๊บ ลูกลอยก็จะไปดันเข็มให้มันปิดรูน้ำมันหรือว่าปิดประตูทางเข้าของน้ำมันนะครับแต่ทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวผมถอดเลยดีกว่านะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะ ก็คือเสือนะครับใช้คำว่าเสือนมหนูนะครับเสือเข็มเร่งนะครับมันสึกหรอหรือว่าอาจจะเป็นชุดลูกลอยสึกหรอเองนะครับชุดเข็มลูกลอยสึกหรอเองนะครับมันทำให้มัน ยันกันไม่ถึงหรือว่าปิดน้ำมัน ช้านะครับมันก็เกิดอาการน้ำมันล้นได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะตรงนี้เราจำเป็นจะต้องมีการ ดัดลูกลอยเพื่อชดเชยความสึกหรอนั่นเองนะครับ ในกรณีที่บางท่านอาจจะบอกมาว่าก็เปลี่ยนลูกลอยกับเข็มลูกลอยสินะครับมันเปลี่ยนแล้วมันไม่หายทำไมมันไม่หาย เดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะ การที่เราเปลี่ยนเข็มลูกลอยแล้วมันไม่หายนะครับให้เราสังเกตดูว่าลูกลอยเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่านะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้ามาให้ดู โฟกัสยังนี่นะครับ ซูมแล้วภาพแตกเลยนะครับทุกท่านนะซูมแล้วภาพแตกนะ เอาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหม เวลาที่ลูกลอยมันสึกนะครับตรงไหนบ้างที่มันจะสึกนะครับตรงข้างบนที่มันยันกันนะครับตรงข้างบนที่ยันกันนี่ตรงปลายนิ้วนะครับแล้วก็ขอบด้านล่างเห็นไหมที่มันกดกันเนี่ย นะครับบางทีขอบด้านล่างขอบพลาสติกด้านล่างมันชนกันกับขอบอลูมิเนียมละนะครับขอบด้านล่างตรงนี้นะครับตรงปลายเนี่ยปลายไขควงนะครับบางทีเข็มลูกลอยมันจมลงไปลึกนะครับพลาสติกมันชนกันกับอลูมิเนียมแล้วนะครับ พอมันชนกันปั๊บเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้นะครับก็คือนะครับลูกลอยมันยังมีระยะฟรีเข็มลูกลอยยังมีระยะฟรีอยู่แต่ว่าไอตัวลูกลอยเนี่ยมันกดลงสุดแล้วนะครับมันปิดน้ำมันไม่อยู่แน่ๆละก็จำเป็นจะต้องทำการดัดแกนนะครับดัดแกนตรงนี้นะครับตรงนี้ ดัดตรงนี้เพื่อให้ตัวนี้ไปกดลงนะครับให้มันปิดน้ำมันนั่นเองนะครับเพราะว่าสาเหตุเหล่านี้นะครับบางทีไอตัวเสือ นะครับเสือมันสึกลงไปนะครับบางที ตูดของเข็มลูกลอยนะครับตูดของเข็มลูกลอยนะครับมันสั้นลงมันสึกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยไอตัวลูกลอยตรงที่มันกดกันตรงนี้นะครับตรงปลายไขควงเนี่ยมันก็สึกลงไปเช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับมันปิดน้ำมันไม่อยู่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงการ ดัดลูกลอยนะครับชนิดลูกลอยที่เป็นพลาสติกนะครับพี่น้อง FC นะ ลูกลอยที่เป็นพลาสติกอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับมันก็มีวิธีการดัดอยู่ง่ายๆนะครับ มันมีเทคนิคการดัดอยู่ง่ายๆอันดับแรกเราต้องดูสีก่อน ทำไมถึงผมถึงต้องบอกว่าให้ดูสี นะครับถ้าลูกลอยนะครับมันเป็นสีขาวถ้าลูกลอยเป็นสีขาวนั่นหมายความว่าลูกลอยใหม่มันยังไม่กรอบแต่ถ้าลูกลอยเป็นเหลืองๆแบบนี้ นะครับ งานเข้านะถ้าจะไปดัดเนี่ยดัดปั๊บหักปั๊บเลยนะเวลาเราดัดเราก็จะกดตรงนี้ใช่ไหมนี่เวลาเราดัดเราก็จะกดตรงนี้นะครับ พอเรากดตรงนี้ปั๊บมันจะหักนะครับพี่น้อง FC นะเพราะว่ามันกรอบนะครับเพราะว่ามันกรอบนะนี่เวลาเราดัดเราก็จะกดตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับเราก็จะกดตรงนี้นี่กดตรงนี้ลง นะครับแต่ทีนี้นะครับในเมื่อลูกลอยของเรามันกรอบมันเก่า นะครับมีวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยนะครับก็คือการเอาไฟลนนะครับเอาไฟลนให้มันอ่อนตัวแล้วก็กดลงนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะสำหรับวิธีการดัดลูกลอยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เอาไฟลนแล้วก็ กดลงนั่นเองนะครับกดลงไปเลยอันนี้ อย่าเสี่ยงเลยมันใช้ได้อยู่ <laughs> นะครับเดี๋ยวหักถ้าหักมาเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใช้นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ เราถามหากถามว่าไปซื้อใหม่ได้ไหมก็ซื้อใหม่มันก็มีนะครับแต่ต่อให้เราซื้อมาใหม่นะครับถ้าเซื้อคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้าเซื้อคาร์บูเรเตอร์นะครับมันสึกหรอลงนะครับเซื้อตรงนี้มันเป็นหลุมมันสึกหรอลงนะครับมันก็ไม่อยู่ดีนะครับเราก็ต้องทำการดัดช่วยแต่ในกรณีที่เป็นของยามาฮ่าแบบนี้ในรุ่นเก่าๆของยามาฮ่าเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะบูทตรงเหลืองตรงนี้นะครับตรงที่ปลายไขควงชี้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะ นะครับซูซูกิก็เช่นกันนะ รู้สึกว่าซูซูกิในรุ่นเก่าๆสามารถถอดเปลี่ยนเซื้อเข็มลูกลอยได้ แต่ในรุ่นใหม่ๆก็ เป็นท่อนเดียวมาเลยเป็นอลูมิเนียมท่อนเดียวมาเลยเหมือนกันกับ Honda แบบนี้ นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมท่อนเดียวมาเลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายได้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC เห็นไหมตัวนี้ก็มีการดัดมาเนี่ยเห็นไหม อันนี้ร่องรอยของการใช้ไฟลนเลยแหละนี่นะครับไฟลนแล้วก็ดันลงนะครับพี่น้อง FC นะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนในกรณีที่ลูกค้าไม่มีตังค์ซื้อคาร์บูเรเตอร์ใหม่นะครับเพราะว่าไอตัวเซื้อมันสึกต่อให้เปลี่ยนเข็ม นะครับมันก็ไม่หายอยู่ดีนะครับ เราก็ต้องจำเป็นก็ต้องทำการดัดช่วยเอานะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ